สวัสดีค่ะเด็กๆเชิญนั่งลงค่ะ เมื่อวานเราคุณครูขอเท้าความ เมื่อวานนี้คุณครูพาอ่านคำคล้องจองจำได้ไหมคะ จำได้เหรออ้าวมาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งคำคล้องจอง พี่เอคิวมองเห็นไหมลูก เด็กๆมองเห็นไหมคะ อ่านพร้อมกันเสียงดังฟังชัดคำคล้องจอง อาหารของเรา อาหารของเรา เอาใจใส่ กินผักผลไม้ กินไข่กินนม แล้วก็กินของแบบไหนคะกินอะไรบ้าง กินผักกินอะไรอีก กินหมูว่าพี่อะตอมบอกกินหมูเนื้อสัตว์กินอะไรอีกคะเนี่ย
กินไข่
กินอะไรผลไม้กินอะไรอีกไข่
นม
นมเด็กๆได้ดื่มนมไหมคะที่โรงเรียนไหนใครได้ดื่มนมยกมือใครคุณแม่เคยทอดไข่ดาวให้กินยกมือ เอาแล้วอีกเมนู ใครที่คุณแม่เคยทำไข่น้ำให้กินยกมือ โอ้ไข่น้ำมันต้องใส่น้ำใช่ไหมคะใส่น้ำใส่ผัก ใส่เครื่องเยอะๆเลยแล้วจะอร่อยไหนอยากทำไหมคะ อยากทำไข่น้ำไหมคะ ไข่น้ำ อันนี้เราเรียกว่าหม้อไฟฟ้า อันนี้อะไรคะ หม้อไฟฟ้าเอาไว้สำหรับต้มก็ได้ ทอดก็ได้นะคะทำแกงก็ได้เจียวไข่ก็ได้คุณครูชอบมากเลยหม้อเนี้ยต่อมา อันนี้อะไรคะ ไข่ไข่มีโปรตีน ใครกินแล้วจะทำไมแข็งแรงไข่อันนี้อะไร แครอท อันนี้อะไรต้นอะไร ต้นอะไรคะ ต้นหอม ต้นหอม อะไรคะต้นหอม แครอท ไข่ดูนี่เทวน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 ค่อยๆเทนะคะ ไข่ก็จะฟูขึ้นมา ค่อยๆเทแล้วไข่ก็จะฟูขึ้นมา
เย็น
อุ้ยน่ากินไหมคะเนี่ย คนนิดหน่อย น่ากินมาก น่ากินมากมากเลย เสร็จยังคะ โอ้เสร็จยัง น่ากินไหมคะ อยากทำหรือยังคะ อยากทำแล้วนั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรง นั่งลงนั่งลงนั่งลงอันนี้4คนแล้วเกินออก1คนเอาแค่3คนใครจะออกมาวินออกแล้วเก่งมากมาวินเสียสละกลุ่มนี้มานั่งตรงนี้ลูกนั่งลง กลุ่มนี้3คนค่ะจากกลุ่ม3คนปรบมือ5ครั้ง1 2 3 4 5ปรบมือ5ครั้ง1 2 3 4 5เอามือกอดอก หันหน้ามาทางครูนะ ไออุ่นมาหยิบไข่หนึ่งฟ ให้คุณมารับไข่ไปของคุณครูยังไม่เรียกเอาไข่ไป กลุ่มที่อะตอมมาหยิบไข่ แม่มาลูกครับมาหยิบไข่เอาวางไว้ตรงกลางเอาวางไว้ตรงกลางเดี๋ยวทำด้วยกัน ต่อไปกลุ่ม มาวินมาวินหยิบไข่ไปหนึ่งถ้วย กลุ่มมินตันมาหยิบไข่หนึ่งถ้วย โอเค ตอนนี้เด็กๆมีอะไร มีอะไรนะคะ ตอนนี้เด็กๆมีอะไรคะ มีไข่กลุ่มนี้มีอะไรแล้ว ไข่ กลุ่มนี้ได้ไข่แล้ว กลุ่มนี้มีอะไร ไข่ทีนี้ มีไข่แล้วต้องทำยังไงก่อน ต้องทำอะไรคะ ใส่เครื่องใช่ไหม ใส่เครื่อง ช่วยกันตักใส่เลยลูกจะใส่อะไรตักได้ทุกคนเลย ยกไปตักเลย จับมือนึงจับถ้วยไว้ มือนึงจับถ้วย อย่าลืมใส่เครื่องปรุงด้วยนะ ใส่เลยวุ้นเส้นใส่หรือยังวุ้นเส้นตักใส่ถ้วยเยอะๆเลย วุ้นเส้นใส่หรือยัง ใส่แล้วโอเคครบยังหมูใส่ยังใส่แล้ว โอเค โอเคยาโยมาหนูจะใส่อะไรมาลูกมา จุลงมาหยิบจะใส่อะไร จุลงหยิบเลยจะใส่อะไร ใส่เลยหยิบไปตักใส่เลย ตักใส่เลย อย่าลืมใส่เครื่องปรุงนะ ใส่เครื่องปรุงด้วย อ้าว โอเค เอาวางใส่ซอสด้วยซอส ใส่หรือยังใส่ซอสด้วยมินตัน อ้าว ใส่เยอะๆเลยใส่เยอะๆตักใส่เยอะๆหยิบสิจะเอาอะไรมาใส่ของเราเพิ่ม ไปยกไปเลยเอาตักใส่ตักใส่ นี่ กลุ่มนี้จะได้เพิ่มไหมเนาะกลุ่มนี้จะได้ตักใส่เยอะๆเลยลูกใส่เยอะๆได้เลยอ๋อใส่เยอะๆได้เลย อ้าวพอย่างอ้าวพอแล้วอ้าว พี่บูมอยากได้อะไรเพิ่มไปหยิบมา นั่นพี่บูมชอบกินผักชีมั่งอ้าวปุณอยากได้อะไรเพิ่มไปหยิบมา ปุณอยากได้อะไรเพิ่มไปหยิบมา ออมตังไปหยิบมาหนึ่งอย่าง <laughs> กลุ่มนี้ได้กินผักชีเต็มเลยเอาปูนเองทำร้ายเพื่อนมากเลยนะอ้าวปูนได้อ้าวหยิบไปลูกไปใส่เลยไปใส่แล้วมาวางไว้ อ้าวจูล่งไปหยิบมาหนึ่งอย่างลูกเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งคนอย่าเพิ่งคนจูล่งไปหยิบมาหนึ่งอย่าง เอาใส่เอาใส่ทำไมปูนไม่ตักเองล่ะลูก
แครอท แครอทแครอทแครอท
เดี๋ยวให้ครูวสันต์ชิม <laughs> เอาใส่เครื่องปรุงกันหรือยังคะเนี่ย เอาว่าเอากลุ่มนี้ได้หรือยัง
ได้แล้ว
ว้าวอ้าวพอคนคนไปเรื่อยๆ เปลี่ยนให้ไออุ่นบ้างเปลี่ยนให้ไออุ่นบ้าง น้องมาร์ทมาน้องมาร์ทมาตีไข่กับเพื่อนสิลูกมา มาแล้วแล้ว เอาเพื่อนช่วยกันจับเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันตีเปลี่ยนกันตีเปลี่ยนกันคนอ้าวกลุ่มนี้ทำเลยลูกอ้าวเพื่อนจับถ้วยไว้จับถ้วยไว้ อ้าว เอาให้มันเข้ากัน เนี่ยทำเนี่ยทำอย่างนี้ให้มันเข้าไปในไข่คนไปคนมาอ้าว นับหนึ่ง ไหนกลุ่มนี้ตีหรือยัง ช่วยกันจับถ้วยไว้ลูกจับถ้วยไว้คนหนึ่ง นั่นแหละแบ่งกันทำแบ่งกันทำเปลี่ยนกันทำทุกคนเลย เอาเปลี่ยนคนอื่นบ้างลูกเปลี่ยนให้ยาโยทำบ้างเปลี่ยนยาโยทำบ้างยาโย เอาเราจับถ้วยไว้เอาเปลี่ยนจุลงบ้างเปลี่ยนจุลงบ้าง กินแล้วเหรอ ไหนไหน ไหนดูซิเอาคนอีกคนอีกคนอีกเอาจับถ้วยไว้แล้วคนอีกคนอีกคนอีกเร็วคนอีกคนอีก
ไปให้ต้นน้
คนอีกคนอีก คนอีกเลยคนอีกเลย ร้อนไหมคะ ร้อนค่ะมีต้านค่ะจุลงดีกว่าจุลงเอานี้ตักใส่ ตักใส่นี่ค่ะตักใส่ในนี้ ตักใส่ถ้วยของเราตักใส่ถ้วย โอเคคนละสองครั้งตักคนละสอง โตโน่ทีนี้โตโน่โตโน่ตัก ใส่อ้าวมาจุลงจุลงตักบ้างจุลงตัก จุลงตักบ้างอ้าวตักใส่เลยค่ะ ตักน้ำใส่ด้วย ตักใส่เลย อ้าวยาโยมายาโยตักใส่ ตักใส่ถ้วยยาโย ยาโยตักใส่ถ้วย นี่เสร็จสองกลุ่มละอ้าวช่วยกันตักทีนี้เดี๋ยวให้พี่ตอมตักก่อน พี่ตอมตักใส่ถ้วย ตักลูกจับเลย มาตักใส่มา จับไว้ลูกจับไว้ นั่งลงก็ได้นั่งลงก็ได้ นั่งลงก็ได้จะได้ถนัด ใส่โอเคตักอีกตักให้หมดเลย เปิดเดือดหรือยังคะ
เดือดแล้ว
เดือดแล้วเอาฝามา ทีนี้ใส่ไข่ลงไป ตักลงไป เอาให้เพื่อนตักด้วยลูกให้เพื่อนตักด้วยมือนึงจับ ไอ้นั้นด้วยสิจับถ้วยไว้ต้นน้ำตักบ้างต้นน้ำตักบ้างต้นน้ำตักจับถ้วยด้วยนะตักเยอะๆสิลูกตักใส่เยอะๆเลย
ว่าน่ากิน เอาให้มาวินว่า
อ้าวให้มาวินด้วยเอามาวินมาวินมาวินจับถ้วยไว้ลูกจับถ้วยไว้ ตักใส่เลย ตักลงไป ตักลงไปให้หมดถ้วยเลย อ้าวพี่บูมพี่บูม พี่บูมตัก พี่บูมตักมาต้นน้ำมา ได้ไหมลูกเทเลยพี่บูมเท ลงมาต้นน้ำเคลียร์ลงค้างไว้ค้างไว้ต้นน้ำเคลียร์ลงให้หมดลูกเคลียร์ลงให้หมด อย่าให้เหลือเดี๋ยวไม่พอกินนะเคลียร์ลงให้หมดหมูผัก หมูผักเคลียร์ลงเคลียร์ลงหมดย่างหมดย่าง หมดย่าง หมดหรือยัง อ้าวไปล้างมา อ้าวคนค่ะต้นน้ำคนคนคนเบาๆอ้าวเบาๆเบาๆเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก ค่อยๆ นะอ้าวสองครั้งนะหนึ่งสองแล้วเปลี่ยนกันพอก่อนพอก่อนลูก เดี๋ยวปิดฝาก่อนทัพพีขึ้นมาทัพพีขึ้นปิดฝาให้มันเดือดนะคะถ้าเดือดแล้วเราจะได้วางนี้
ผมนอนอยู่
วาง โอเค ได้ รอให้มันเดือดรอตอนนี้รอให้หมูสุกนะคะรอให้หมูสุกก่อน สังเกตดูซิมันเริ่มเดือดหรือยัง ลองเปิดดูซิเดือดหรือยัง
วาย
อ้าวยังไม่ปุ๊กปุ๊กเลยเอาปิดไปอีกก่อน เดือดหรือยังเปิดฝาดูสิพี่บุ๋ม
อุ้ย
โอ้เอาคนอีกหนึ่งรอบเอาคนอีกคนอีกเบาๆระวังขาโต๊ะค่ะคน
ไม่รอ
คนคน อ้าว
ว้าว
สุกหรือยังสุกหรือยัง สุกหรือยัง
อันนี้สุก
เด็กๆคิดว่าสุกหรือยังคะ สุกแล้วอ่ะครูกรปิดไฟก่อน
อ่ะ
ครูกรปิดไฟ มันมีไอน้ำนะคะไอน้ำเกิดจากความร้อนอ่ะฟังครูกร ตักใส่ถ้วยคนละ5 ครั้งนับ1 ถึง 5แล้วก็หยุดแล้วให้เพื่อนมาวินก่อน ช่วยกันนับ1ต้นน้ำนับ1 2ต่อไป3นับด้วยสิคะเด็กๆนับด้วย4อีกครั้งหนึ่ง5ต่อไปให้พี่บูมตัก5 ครั้งเหมือนกัน5 ครั้งเหมือนกันค่ะวางไว้ค่ะพี่บูมตักนับ1 ถึง 5 1ต้นน้ำกับมาวินช่วยกันนับ1 2 3 4 5ต่อไปให้ต้นน้ำเอาวางใส่ ต้นน้ำลูก5 ครั้งเอาขยับมาใกล้ๆ อ้าว1ช่วยกันนับ1 2 3ใส่ในนี้เอาวางไว้น้องปูนเก็บอุปกรณ์ไปเอาผ้ามาเช็ดโต๊ะก่อนลูกไปเอาผ้ามาเช็ดโต๊ะแล้วไปคืนพี่เขา อันนี้ไปไว้ในอ่างน้ำหม้อไปไว้ที่ เช็ดโต๊ะนี่ด้วยเช็ดโต๊ะโอเคค่ะ ไข่น้ำของเราก็สำเร็จ 4 กลุ่มปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ตรงนี้ไหนทบทวนที่ไข่น้ำของเราเด็กๆใส่อะไรบ้าง ใส่ไข่มีไข่มีอะไรอีก ผักชีใส่อะไรอีกคะ หัวหอมต้นหอมมีไหมอ๋อต้นหอมมีอะไรอีกคะ ปูอัดใส่อะไรอีกแครอทอะไรอีกลูก มีเครื่องปรุงที่สำคัญมีอะไรด้วยที่
ไม่มีน้ำซอส
หมูอะไรหมูอะไร
หมูสับ
หมูสับ วิธีการทำใครตอบได้จะได้กินก่อนขั้นตอนแรกคุณครูใส่น้ำแล้วก็รอให้น้ำมันทำไมก่อนคะ เดือดพอน้ำเดือดแล้วใส่อะไร
ใส่เครื่อง
ใส่เครื่องปรุงเก่งมากปรบมือให้ต้นน้ำหน่อย ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วใส่อะไรต่อคะ
ใส่ผักชี
ใส่ผักชีใส่ไข่ อ๋อใส่ไข่ที่เราเตรียมไว้แล้วใช่ไหมคะพอใส่ไข่เสร็จแล้วก็ทำยังไง คนเสร็จปิดอะไรคะ ปิดฝารอให้มันทำไม รอให้มันเดือดเปิดดูถ้าสุกแล้วก็ทำยังไงคะ
กิน
ตักออกจากหม้อรับประทานได้เลยพร้อมที่จะกินไข่น้ำของตัวเองหรือยัง ไหนใครอยากกินไข่น้ำตัวเองยกมือ ถ้าอยากกินแล้ว มาทานข้าวสิมาทาน มีทั้งแกงและต้มยำ หิวหรือยังคะ ถ้าหิวแล้ว นั่งเรียบร้อย เราจะไปรับประทานอาหาร มารยาทในการรับประทานอาหาร อยู่ในโรงอาหารส่งเสียงดังไหมคะ ไม่ส่งเสียงดัง เวลาเราเคี้ยวข้าว คุยไหมคะ ไม่คุย เพราะทำไมลูก ข้าวจะทำไม ติดคอนะคะ ตั้งใจกินให้หมด วันนี้มีผลไม้อร่อยด้วย ไหนใครจะกินให้หมดเกลี้ยงเลยยกมือ เก่งมาก เอาทั้งหมดแถวตรง เอาไปใส่รองเท้าได้ค่ะ ยาโย มีตะวัน อร่อยไหมคะมินตัน อร่อย ไหนดูสิดูอาหาร โอ้ อร่อยไหมยาโย ไข่น้ำอร่อยไหม ไข่น้ำอร่อย ไหนชิมให้ดูก่อน อร่อยจริงหรือเปล่า แซ่บบ่ แซ่บหลาย อร่อยไหมโตโน่ กินให้หมดเลยนะ ฝีมือตัวเองกินให้หมดเลยนะคะ โอ้ เก่งมาก